พี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์
ฮัลโหลครับ
จ๋า
ผมเล่าเรื่องไอ้นี่คุณขวัญฟังไปยังอ่ะ
ครับ
เรื่องกู่
ฮะ เรื่องอะไรนะ เดี๋ยวนะเอางี้แล้วกันพี่ศักดิ์เราตกลงก่อนเรื่องกู่เนี่ยนะครับเราจะมาเล่าในวันนี้แต่ว่าเรื่องของผ้าของซูเปอร์แมนมันใช้เวลางั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าแล้วกันผมขออนุญาต
ครับ ขอเวลานิดนึง
เราติดค้างสัปดาห์หน้าผ้าซูเปอร์แมนนะครับ
ผมเล่าเรื่องกู่ให้ฟังดีกว่า
ได้เลยเป็นกู่
เรื่องกู่นี่ก็คือนานนานแล้วเหมือนกันหลายท่านอาจจะเคยได้ฟัง
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวเล่าเรื่องกู่ให้ฟังเลยดีกว่า
ได้ครับ
ก็มีสมัยหนึ่งที่ ตัวพี่เอกอะนะไปทำงานในป่า
ครับ
นะครับก็ไม่ได้ ว่าทำงานในป่าหรอกก็คือมีเพื่อนที่ทำงานโรงไม้ด้วยกันเนี่ย
ครับ
นะครับเขาแบบ บ้านพี่เป็นโรงไม้
ครับ
บ้านเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ เป็นโรงเลื่อยโรงเลื่อยก็หมายถึงว่าเลื่อยไม้ทรงไม้ซุงอะไรพวกเนี้ย
อาๆครับ
นะครับแล้วเราก็คือจะโคกันตลอดว่าเฮ้ย โรงเลื่อยมึงมีไม้ตรงนั้นตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับ
นะครับมันก็ ทำให้ไม่มีเหตุการณ์ว่าเพื่อนผมเนี่ยโทรมาหาผม
อา
บอกว่าเนี่ยเฮ้ยศักดิ์มึงไปกับกูหน่อยได้ไหม
อืม
นะไปดูไม้กับกูที่ฝั่งนู้นหน่อย
ครับ
พอดีว่ามีลูกค้าเขาสั่งออเดอร์พิเศษมา
ครับ
ไอ้ด้วยความที่เราก็แบบดูไม้เป็นในสมัยนั้นก็คือเราก็เชี่ยวชาญเรื่องไม้พอสมควรอ่ะ
อือฮึครับ
ประดู่ แล้วก็ประดู่ชิงชันนะครับแล้วก็
ครับ
ไม้หลายๆชนิดเนี่ยแต่ตอนนี้เขาต้องการไม้ชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นไม้กฤษณาเขาเรียกอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ซึ่งในบ้านเราเนี่ยณชั่วโมงนั้นมาหายากพอ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกโอเคไป
ครับ
นะครับเพื่อนผมเนี่ยจะมีโรงเลื่อยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ครับ
พวกเราก็เดินทางไปที่ โรงเลื่อยฝั่งนู้นเพื่อที่จะไปหาไอ้ไม้ตัวเนี้ยไม้ที่ทางออเดอร์เขาสั่งมาแล้วพอเราไปถึงที่โรงเลื่อยเพื่อติดต่อว่า คนที่มาเสนอไม้เนี่ยไม้ชนิดนี้ให้เราเนี่ย เขา เจอไม้ชนิดนี้อยู่ที่ไหน
ครับ
นะครับช่วงที่เราเดินทางไปที่โรงเลื่อยในฝั่งไทยของเพื่อนผมเนี่ยเราก็รอให้ทางนู้นเนี่ย เขาติดต่อมาเพื่อที่จะได้เดินทางเข้าไปถึงฝั่งนู้น
ครับ
สุดท้ายเนี่ยพอเขาเข้ามาเนี่ยเขาบอกเขาก็นำทางเราเข้าไป ซึ่งหลังจากที่เราเข้าไปในฝั่งนู้นแล้วเนี่ยเส้นทางมันก็ค่อนข้างจะอะไรที่แบบ ไม่สะดวกสบายเท่าฝั่งเรา
อือฮึ
นะครับแต่สมัยผมที่ผมไปประมาณ20 กว่านี่แหละ
ครับ
สมัยนั้นก็โอ้เกือบ30 ปีแล้วนะ
อืม
เกือบ30 ปีได้พอเราเข้าไปที่ฝั่งนู้นเนี่ยเพื่อไปดูไม้เนี่ย เราก็เข้าไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ
นะครับพอเราไปที่หมู่บ้านที่เขาพาเราไปเสร็จเนี่ยนะครับเพื่อนผมก็มองดูว่า หมู่บ้านเนี่ยตรงเนี้ยมันทำเลดีนะ
อืม
ครับมันน่าจะตั้งเป็นโรงเลื่อยได้ก็คิดกันไว้อย่างนั้นนะ
ครับ อืม
เราก็คุยปรึกษากัน จน ผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนั้นนะก็พาเราไปที่
ครับ
ไม้ที่เราต้องการเราไปดูโอ้โหแล้วมันเป็นแบบอะไรที่แบบทั้งสวยเป๊ะทุกอย่างคือแบบ ได้ตามที่เรา ทางคนสั่งที่ต้องการทุกอย่างเลย
ตามออร์เดอร์เลยสเปกครบเลย
ตามออเดอร์เลยพอตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับคราวนี้การที่จะเอาไม้ชุดนี้ออกมาได้เนี่ย
อืม
ไม่สามารถที่จะลากออกมาได้
ครับ
เราต้องแปรสภาพลงเลื่อยเฉพาะกิจซึ่งตอนที่เราไปดูกันเนี่ยกับเพื่อนผมก็ เราก็ปักหลักกัน
ครับ
ที่หมู่บ้านนี้แหละ
อือฮึ
นะครับว่า เนี่ยเดี๋ยวเห็นทีต้องเอา คนเข้ามา
อืม
เพื่อที่จะตัดไม้ชุดนี้ออกไป
ครับ
แต่ทางที่มาหมู่บ้านเนี้ย มันลำบากนะครับก็เลยต้องกลับไปที่เมืองไทยก่อนแล้วก็ให้ทางฝั่งเนี้ยนะฮะเราก็ต้องจ้างทหาร ทางนู้นเนี่ยให้เขาเคลียร์ทางให้เรา
ครับ
เพื่อเปิดเส้นทางที่จะเอารถเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องใช้เวลานิดนึง
ครับ
แล้วช่วงระหว่างที่เราเคลียร์เส้นทางเสร็จแล้วเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันเกือบเดือนนะครับเพื่อให้เส้นทางที่พอให้รถผ่านไปได้
อือฮึ
แล้วเราก็เข้าไปที่หมู่บ้านนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะตั้งโรงเลื่อยที่หมู่บ้านนี้แล้วก็เพื่อเอาไม้ตัวนี้ออกมาเพื่อแปรรูปออกมา
ครับ
ซึ่งหลังจากที่เราไปที่หมู่บ้านเนี่ยเราพอเราทำโรงเลื่อยที่หมู่บ้านนี้เนี่ยเราเองก็ต้องอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งโรงเลื่อยแล้วเนี่ยมันไม่
อืม
ได้สามารถที่ว่าจะเอาไม้แค่จะไม้ชนิดนี้ชนิดเดียวที่เราจะเอามันก็ต้องเหมือนกับว่าไม้อื่นๆเราก็ต้องเอาด้วยไม่งั้นการตั้งโรงเลื่อยมันก็ไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งมันทำให้เราก็ต้องมีปฏิสันถารกับเราผู้คนในหมู่บ้านนะครับ
อืมๆ
แล้วพวกผมก็ไปกางเต็นท์อยู่
ครับ
ไอ้เพื่อนผมตัวแสบเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นอาเซียนะลูกอาเซียนะเป็นคนเจ้าชู้
ครับ
นะครับหลังจากที่เขาพวกเรามาที่หมู่บ้านแล้วเอาไม้ชุดนี้ออกมาได้ก็เริ่มที่จะแปรรูปกันแล้วในหมู่บ้านเนี้ยมันก็นะบรรยากาศในหมู่บ้านมันก็จะเป็นอะไรที่แบบไม่มีอะไรที่แบบบันเทิงอ่ะไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันติดหรูติดสบายอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
แล้วในหมู่บ้านเนี่ยก็ คือมันก็ติดผู้หญิงอะพูดง่ายๆคือชอบ
อะฮะ
ไปหลีไปอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆครับ
จนในวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนผมก็เดินมาหาแล้วก็บอกเฮ้ยกูเจอผู้หญิงคนหนึ่งว่ะ
อืม
สวยถูกใจมากเลยเนี่ยเดี๋ยวกูจะลองจีบดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็บอกว่าเฮ้ย มึงจำตอนที่เราออกมาได้ไหมนะ แปลกองค์สั่งเราไว้นะเฮ้ยอย่าซีซัวมาต่างที่ต่างถิ่นเนี่ย เรามาเอาของมาเอาไม้อย่าไปยุ่ง
อืม
คือบอกเฮ้ยมึงอย่า มึงไม่เชื่ออะไรแก่อะไรพวกนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
ผมบอกเฮ้ยฟังกูไว้ฟังผู้ใหญ่ไว้มันไม่เสียหาย
ครับ
แต่เพื่อนผมมันก็ไม่ฟังมันก็ไปหา ผู้หญิงคนที่มันชอบ
ครับ
นะครับ แล้วหลังจากที่ผมก็ดูเรื่องของไม้แปรรูปไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงผู้ใหญ่เขาก็มาหาผมบอกว่า
อา
เรียกผมว่าหัวหน้า หัวหน้าเสี่ยเขาไป ยุ่งอะไรกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อา
บอกเสี่ยนะถ้าหัวหน้าเจอแล้วเนี่ยบอกเขาอย่าไปยุ่งผมก็มองอ้าวทำไมล่ะเชื่อผมเถอะครับอย่าไปยุ่ง
ครับ อืม
บอกเตือนเพื่อนเสียเลยอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ ด้วยความที่เราเขาก็บอกเราไม่หมดนะ
ครับ
แล้วพอเพื่อนผมกลับมาเนี่ยผิว ปากอารมณ์ดีกลับมาเหมือนกับว่าก็เลยก็ถามเขาว่าเฮ้ยตกลงนี่มึงยังไงเนี่ยเฮ้ยคนเนี้ยกูชอบกูจีบติดแล้วเขาบอกเฮ้ยผู้ใหญ่เขาเตือนมานะอย่า
อืม ครับ
ไปยุ่งบอกเฮ้ย มันก็คือเหมือนกับคนที่ดื้อคนหนึ่งอะเพื่อนผมคนเนี้ย
เออๆๆครับ
ครับ เขาก็บอกว่าเอางี้แล้วกันกูเนี่ย เดี๋ยวกูไปจัดการคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เองแล้วก็ ไอ้เรื่องตรงเนี้ยมึงอย่าไปบอกที่บ้านกูแล้วกัน
ครับ
ผมก็บอกกูเตือนมึงแล้วนะ
อืม
บอกว่านะมึงเชื่อกูเถอะ แล้วคืนเนี้ยเดี๋ยวมึงนอนที่เต็นท์ไปแล้วกันเดี๋ยวกูไปนอนที่บ้านผู้หญิงโอ้โหมึง รวดเร็วขนาดนี้เลยว่ะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของมึง
อืม
สุดท้ายก็เพื่อนผมก็ไปนอนค้างที่บ้านผู้หญิงคนนี้จนเช้าวันรุ่งขึ้นกลับมาก็ผิวปาก แล้วก็อารมณ์ดีแล้วจนถึงตอนนั้นเนี่ยก็พา ผู้หญิงคนนี้เข้ามาให้เรารู้จักกัน
ครับ
ซึ่งผมได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ชื่อเหมย
อืม
ตัวเหมยเนี่ยคือที่ผมเห็นเนี่ยโอ้โหเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆยอมรับว่าสวยสวยมากแล้วเพื่อนผมก็แบบพามาแนะนำให้เรารู้จักกันอะไรเนี่ยใน
ครับ
ก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของเขาในโรงเลื่อยจนเราสามารถแปรรูปไม้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
เพื่อนเราก็คุยกันนั่งกินเหล้ากับเพื่อนก็นั่งคุยกันเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวได้ไม้เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องกลับแล้วนะเว้ย
อือฮึ
แล้วมึงกับเหมยมึงจะเอาไง นะก็เนี่ยกูก็ลงเลยเดี๋ยวก็ให้เหมยมัน เหมยกับบ้านมันดูแลไปผู้ใหญ่บ้านมันดูแลไป
ครับ
เฮ้ยมึงรับปากเขาว่ามึงจะพาเขาไป เอาหน้ามันกูแค่เล่นๆมึงไม่สนใจเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะกลับไปพร้อมกับรถไม้เลย
อืม
พอมันพูดอย่างนี้ผมก็แบบอึ้งๆอ่ะบอก เฮ้ยมึงทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะ
ครับ
แล้วบอกนะ ก็ได้มันอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็เขียนจดหมายมาหามันบ้างอะไรบ้าง มึงอย่ามายุ่งกับกูเลยนะ
ครับ
สุดท้ายเราก็พอวันรุ่งขึ้นเราก็ เดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อเอาไม้กลับไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่เอาไม้กลับไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้เจอกับเพื่อนผมคนเนี้ย
อืมหายไม่ได้ติดต่อกันเลย
ก็ไม่ได้แทบไม่ได้ติดต่อกัน
ครับ
จนเวลาผ่านไปเกือบ3 เดือนมีโทรศัพท์โทรมาหาผม
อือฮึ
แล้วบอกว่าตีเล็กมาหาเจ๊กที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
ครับ
เจ๊กมีเรื่องจะคุยด้วย
ครับ
คือเจ๊กคนนี้ก็คือเป็นเหมือนกับผู้ดูแลโรงเลื่อยของเพื่อนผมคนเนี้ย
อา ครับ
ซึ่งอยู่ๆเจ๊กเขาโทรมาผมก็งงนะแล้วมีเรื่องอะไรเจ๊กทำไมต้องไปโรงพยาบาล หรืออย่างผมถามหรือมาก็มาที่โรงพยาบาลก่อน
อืมๆๆ
พอผมไปที่โรงพยาบาลเจ๊กยืนอยู่รออยู่หน้าโรงพยาบาลเลยแล้วก็เดินเข้ามาหาผมเฮ้ยตีเล็กมึงเจ๊กผ่านเข้าไปมึงใจเย็นๆก่อนนะพอเห็นเจ๊กพูดอย่างนี้บอกตกลง เสี่ยน้อยเขาเป็นไรเสี่ยน้อยมันเป็นไรป่ะบอกเดี๋ยวมึงลื้อตามกูเข้ามา
อา
พอเราเข้าไปที่โรงพยาบาลตัวโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บ เข้าไปที่ห้องพิเศษ
ครับ
เดินอยู่ข้างหน้านะผมยืนอยู่ข้างหน้าห้องนะ
ครับ
ผมได้กลิ่นหนึ่งอะ
ฮะ
กลิ่นเหม็นคล้ายๆเหมือนเนื้อเน่าอ่ะ
เดี๋ยวขนาดอยู่ข้างนอกอะนอกห้องอะนะยังไม่ได้เข้าไปอะ
ใช่ครับ ยังไม่ได้เข้าไป
ครับพี่
จนต้องเอาผ้ามาไอ้แมสอะมาคาดอะ
อะฮะ
ผมก็มองหน้าเจ๊กว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเจ๊กบอกมันลื้อเข้าไป
อาๆ ครับ
พอเราเปิดประตูแล้วเราก็ เข้าไปนะครับตอนที่ผมเดินเข้าไปเนี่ยพร้อมกับเจ๊กสิ่งที่เราเห็นเพื่อนผมอะนอนอยู่บนเตียงแล้วหมอกำลังแกะผ้าพันแผลเขาออกโอ้โหแต่เนื้อตัวเขาแบบดูไม่ได้เลย
อ๋อ
แล้วพอเราเดินเข้าไปใกล้ๆตรงขาเขาอะผิวเขาอะออกสีดำเลยนะ
ครับ
แล้วพอตรงขาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับเป็นเส้นเลือดถูกไหม
ครับ
คุณขวัญ
ครับ
ไอ้เส้นเลือดตรงนั้นน่ะมันแปลกตรงที่ว่าเส้นเลือดคนเรามันขยับไม่ได้ถูกปะ
อืม
แต่เส้นเลือดตรงนั้นมันเหมือนมีอะไรตัวอะไรอยู่มันขยับได้อะ
ครับ
แล้วพอมันขยับได้ไม่พอพอเราไปดูใกล้ๆที่คุณหมอพันออกมาน่ะ มันเหมือนครับคนที่เนื้อตายอ่ะ
อืมครับ
แล้วก็มีเส้นสีดำๆขึ้นไปเต็มตามตัวเขาอ่ะ
ครับ
แต่โหแต่กลิ่นนี่เหม็นเหม็นมากๆนะครับจนผมมองไปตรงที่แบบตรงสะดือของเพื่อนผมอ่ะมันเป็นเหมือนว่ามีรอยเนื้อเป็นตัวยาวๆแล้วมีขาเส้นเลือดมีขาง่ายๆพอผมมองเสร็จผมก็มองหันไปมองหน้าเจ๊ก
อา อาๆ ครับ
คุณหมอเขาก็ผ่านแต่ก็คุณพยาบาลนี่เขาก็ปิดผมเพราะมันคือมันเหมือนกับมีตุ่มแตกอะไรเงี้ยเป็นน้ำเหลืองแตกอะไรเงี้ยเหม็นมากๆจนแต่
อืม อืมๆ
เจ๊กเขาพาพอผมเห็นเสร็จผมก็พาออกมาแล้วเราก็เดินออกไปที่หน้าระเบียงข้างนอกโรงพยาบาลเจ๊กถามว่าตีเล็ก
ครับ
รู้หรือเปล่าว่าทำไมเสี่ยน้อยถึงทำเป็นอย่างนี้
อา
ผมก็บอกว่าผมไม่รู้แล้วตอนนั้นน่ะรื้อไปไหนกันมาช่วงระหว่าง3 เดือนก็บอกว่าเราก็บอกเจ๊กว่าเราเข้าไปใน โรงเลื่อยที่ฝั่งนู้น
ครับก็เล่าเหตุการณ์ให้กับ
แล้วก็
เขาฟังอืม
ให้เขาฟัง
ครับ
โอ้เจ๊เขาก็บอกโอ้โห
เออๆๆๆ
มันร้ายแรงอย่างนี้เลยเหรอวะ
เออๆๆๆ
โอ้เขาเล่นเอาถึงตายเลยเนี่ยผมก็มองเฮ้ยอะไรเอาถึงตายเจ๊
ครับ อืมๆ
พอเจ๊พูดอย่างนี้บอกว่าเสี่ยน้อยอ่ะ
อา
มันโดนคุณไสยมา
ครับ
มันโดนคุณไสย <coughs> มันโดนกู
เออ
<coughs> ก็บอกว่าโดนกู
โดนกู่เออครับ
กูคืออะไร
เออผมอยากรู้เหมือนกันพี่
กูก็เป็นสัตว์คล้ายๆกับคุณไสยเนี่ยแต่มันแรงกว่า
ครับ
มันสามารถที่เขาเรียกฝังรูปฝังรอยเรียกว่าเป็นสัตว์พิษเนี่ยที่คนชาวเผ่าแมว
อืม ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเมียวหรือแมวเนี่ยแหละเขาเลี้ยงไว้ในตัวแล้วก็จะถ่ายทอดกับให้กับคู่รักของอะไรของเขาเนี่ยถ้าผิดสัญญาหรือผิดคำพูดอะไรเนี่ยก็จะโด
อา
นกูเล่นงาน
ครับ
ซึ่งหลังจากที่ผมได้ยินผมก็ตกใจนะบอก เฮ้ยมันมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ
เจ๊เขาบอกเออจริง
ครับ
โอ้แต่มันพวกลือนี่ไปเจออะไรมาหรือเล่าให้อัวฟังผมก็เล่าให้ฟังให้หมดทุกอย่างว่าเรื่องทุกอย่างมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
บอกมันก็ไม่น่าร้ายแรงถึงขนาดนั้นจนวันนั้นผมก็บอกเจ๊พวกเราแยกย้ายก็กลับไปนะครับซึ่งหลังจากนั้นอีก3 วันเจ๊โทรมาแล้วเจ๊ก็บอกกับผมว่าเสี่ยน้อยเสียแล้วนะ
อ๋อเหรอ
แล้วพอผมไปเนี่ยถึงโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
พอเข้าไปห้องคุณหมอไม่สามารถจะเอาศพคือรับศพออกมาฝังตามประเพณีจีนถูกปะ
อือฮึ
แต่ศพไม่สามารถเอากลับมาได้ไง
หึ
ไม่สามารถฝังได้อะ
อ้าว
เผาต้องเผาอย่างเดียว
อ้าวทำไมพี่
คือสภาพศพของเพื่อนผมอะแทบจะหลุดเป็นชิ้น
แทบจะหลุดเป็นชิ้น
ใช่
เฮ้ยพี่
คือมัน
มันยังไงมัน
เหมือนโดนอะไรกัดอะ
เอาเหรอเหมือนโดนอะไรกัดงี้เหรอ
ใช่ไม่เนื้อหนังคือเขาเน่าเลยอ่ะเขาไม่สามารถที่จะเอาเป็นตัวคนใส่ลงได้อ่ะ
อ๋อครับ
เขาต้องพันรอบเป็นศพเลยแล้วก็เอาเข้าเตาเผาเลยเพราะว่ามันไม่สามารถฉีดฟอร์มาลีนได้แล้วอ่ะ
ครับ
นะครับแล้วเราพอเราไปที่วัดเพื่อที่จะเผาทุกคนก็ไปกันเสร็จแล้วก็ หลังจากที่เผาเสร็จแล้วเพื่อไปเก็บกระดูก
อะฮะ ครับ
มีความสิ่งที่เราเจอแม้แต่กระดูกของเขาข้างในยังเป็นสีดำเลย
โอ้โฮ
กระดูกที่เหลือสีดำเมี่ยมเลย
ครับ
เหมือนโดนพิษเลย
อ๋อครับ
เนี่ยนะครับพอหลังจากเหตุการณ์ที่เพื่อนผมเสียไปแล้ว
อา
หลังจากวันนั้นก็มีโทรศัพท์โทรมาหาผมอีกครั้ง
อือฮึ
ซึ่งคราวนี้ ก็เป็นอาเจกคนเดิมที่บอกแล้วบอกว่าตีเล็กหรือจะมาเสียตอนที่เสียได้ปะ ได้มันจบแล้วใช่ไหม มันน่าจะจบแล้วใช่ไหมแต่เจกก็บอกว่าหรือมาที่บ้านเสียก่อน
อา
เรื่องนี้ยังไม่จบ
โอ้โฮ
นี่คือกูภาคแรกครับ
โอ้โฮเดี๋ยวนะนี่เป็นภาคแรกอีกแล้วเป็นปฐมบทของเรื่องกู่นะพี่นะ
ใช่ครับ
คือสาเหตุก็คืออันนี้เราสรุปในภาคนี้ก่อนก็คือนั่นคือตี๋เล็กเนี่ยพี่ตี๋เล็กเนี่ยเขาไปยุ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งในฝั่งนู้น
เสียน้อยผมตั้งชื่อให้ใหม่เป็นเสียน้อยไป
ฝั่งนู้น เสี่ยน้อยนะครับขออภัยนะครับเสี่ยน้อยเนี่ยนะครับไปยุ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาคนแถวนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ห้ามแล้วถูกไหมฮะว่าอย่าไปยุ่งนะอย่าไปทำอะไรนะเพราะแถวนั้นนะมันมีอะไรไม่ดีแหละแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมบอก
ใช่ผู้ใหญ่ไม่บอกผู้ใหญ่บ้านเขาไม่บอกเราแล้วก็ คือก็ เดี๋ยวมันจะไปรู้ว่าทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงไม่บอก
เออเอาจริงนะเรื่องแบบเนี้ยสังเกตไหมนะครับถ้าผู้ใหญ่ไม่บอกเด็กที่ดื้อก็ส่วนมากจะรั้น
คือคุณเก่งเราต้องบอกว่าเพื่อนผมอ่ะมันจบจากนอก
อา
ไอ้เรื่องความเชื่อพวกนี้ไม่มีในหัว
ครับนี
แล้วพอ่เราไป
ก็อาจเป็นก็อืมครับ
ซึ่งถึง ลงข้ามฝั่งไปอ่ะ
ครับ
ทางนั้นอ่ะ เรื่องการของการพัฒนาอะไรหลายอย่าง
ครับ
มันติดลบอ่ะ
เออเออเออ
ความเชื่อฝังหัวหรือความศรัทธาของแต่ละคนแต่ละหมู่บ้านนี่มันก็ไม่เหมือนกัน
เออ โอ้โหคือเอางี้ฝ่ายที่คิดว่าตัวเองเจริญนะเนาะนะครับเขาก็คงไม่เชื่อว่าเรื่องพวกนี้ยังมีอยู่
ถูกต้องครับ
ถูกไหมฮะแล้วยิ่งมาเจอวัฒนธรรมแบบนี้ก็ยิ่งไม่เชื่อใหญ่ว่าจะมีเหรอไม่มีหรอก
ถูกเลย ยิ่งไม่เชื่อใหญ่แล้วก็ แบบด้วยความที่ตัวเองเป็นเพย์บอยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับมัน
เนี่ย มีพี่พีพังคีบอกว่าเรื่องนี้สุดมากๆแล้วก็เรื่องเรือนเบญจพิษก็ไม่ต่างจากเรื่องนี้ แกบอกนะฮะพี่ลุงเชียงใหม่บอกว่าโหแต่เรื่องโหดมากมหากาพย์หนังไตรภาคชัดๆนะครับสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะได้ฟังเรื่องกู่ภาค2หรือ จะได้ฟังเรื่องของ
ให้ท่านผู้ฟังโหวตเอาดีกว่าอยากฟังเรื่องไหน
<laughs> อ่ะโหวตมาแล้วกันถ้าอยากฟังเรื่องกู่ภาค2ก็พิมพ์1มาถ้าอยากฟังที่มาของผ้าซูเปอร์แมนก็พิมพ์2มาแล้วกันไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Live ของเราหรือว่าทาง YouTube Channel Live ของเรานะฮะตอนนี้นะครับสตรีมมิ่งสดของเราพิมพ์มาแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะฮะว่าอันไหนเยอะกว่ากันนะ คุณผู้ฟังนะ
จริงๆแล้วมัน เนื้อเรื่องมันค่อนข้างจะ ผมค่อนข้างจะกระชับเรื่องไปนิดนึง
ครับ
นะครับแต่ถ้าท่านได้เคยฟังมาก่อนแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเนื้อเรื่องผมมันจะยาว
นี่
ยาว
มีคน
ยาวยาวยาวกว่าที่เล่าให้คุณขวัญฟัง
ครับผม
มันมีรายละเอียด detail ลงไปเยอะแต่เรื่องนี้ผมไม่ได้เล่านานแล้วไง
ครับผมก็เอาเป็นว่า
นะครับมันก็เลยอาจจะว่าโดนตัดกระชับไปบ้างแต่
ได้ครับ
เนื้อเรื่องหลักๆเนี่ยมันยังอยู่
เข้าใจเลยเข้าใจเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยร่างของเสี่ยเล็กเนี่ยเขาทำไมเขาถึงหลุดลุ่ยทำไมถึงฝังไม่ได้ ต้องเผาอย่างเดียวแล้วเรื่องนี้ยังไม่จบ
ใช่ ก็ มันไม่สามารถที่จะฉีดฟอร์มาลีนเก็บรักษาศพเขาได้ไง
โอ้โห คือกำลังจะบอกว่าเหมือนกับร่างของเสี่ยเล็กเนี่ยหลุดลุ่ยเน่าเปื่อยหลุดเป็นแบบเปื่อยเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ แทบจะหลุดเป็นชิ้นๆน่ะ
โอ้โหน่ากลัวมากอ่ะ
คือที่ผมเห็นไปอ่ะนิ้วโป้งเขาอ่ะนิ้วโป้งเท้าอ่ะ
ครับ
เหลือแต่กระดูกอ่ะ
ไม่โอ้โหเปื่อยเหมือนอารมณ์เหมือนกับโทษนะครับจะหาอย่างนี้เหมือนต้มขาหมูเปื่อยๆอ่ะ อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ เนื้อหลุดกองอยู่อย่างเนื้อน่องก็กองอยู่ข้างเท้าอ่ะ
โอ้โห
หลุดเป็นแบบมันเหมือนกับ
เนื้อหนังไม่ติดกระดูกอ่ะ
เหมือนเนื้อเปื่อยๆอ่ะ
โอ้ยครับ
มันลุยลุยลุยอ่ะโอ้โหพอเห็นสภาพผมรับไม่ได้ผมเดินออกเลยอ่ะ
ขออภัยคนที่กินข้าวด้วย ครับ เอานะครับผมอ่ะงั้นสัปดาห์หน้ามีคนโหวตมาแล้วนะครับมีคนโหวตมาแล้วนะพิมพ์1กันมาเต็มเลยอยากฟังเพลงอยากฟังเรื่องกู่ต่อนะครับอยากฟังเรื่องกู่ต่อนะฮะแสดงว่าอยากฟังเรื่องกู่ภาค2ต่อเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเรามากู่ภาค2กันเดี๋ยวผมจะให้เวลาพี่เต็มๆสัปดาห์หน้า
แต่คราวนี้เดี๋ยวก็ปรับปรุงเรื่องเสียงให้เสียงดังขึ้นอีกนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
นะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดผมคืออย่างนี้ผมดันไลน์ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเสียงมันจะแตกนะครับผม โอเคยังไงก็ขอบคุณพี่ศักดิ์มากๆไงค่ำคืนนี้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ
ใช่ใช่ เช่นกันครับขอซื้อยาฆ่าหญ้าขวดหนึ่งครับจะเอาไปฆ่าเมีย
<laughs> เอาดี <laughs> เนี่ยคนพิมพ์หนึ่งมาเต็มเลยพี่พีพังคีพี่ลุงเชียงใหม่เนี่ยพิมพ์หนึ่งมานะครับเอาละครับผมติดตามเรื่องกู่ภาค2แล้วกันแต่ว่า
สนุกแน่
ภาค ที่มาของภาคซูเปอร์แมน
ภาคหนึ่งขนาดนี้เดี๋ยวภาคสองคุณพวกคุณใครกินข้าวแล้วก็ กินที่เรียบร้อยนะครับใครยังไม่กินข้าวมาฟังเรื่องนี้
อิ่ม
คุณมีสิทธิ์อ้วก
อีบุยอุ้ย <laughs> อ่ะโอเคขอบคุณมากครับพี่ศักดิ์ครับ
โอเคครับคุณขวัญครับ
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ